กะทิเรียวไทยกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไวๆปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยน
เอ๊
กลับมาแล้วครับกับ Whose Is It ของใครครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่แมน เอาละครับฝ่าฟันมาได้นะครับและ จับคนเก่งได้เหมือนกันนะครับแต่เรื่องการถามนี่อาจจะไม่ได้หน่อยนะแต่ว่าอย่างน้อยก็เข้ารอบ มาด้วยความรู้และก็ความรู้เท่าทัน นะฮะ รู้ทันของสามคนนี้เลยนะฮะและนี่คือรอบแจ็คพอตนะฮะสะสมเงินให้ได้ก่อนนะครับ ขอสองใบพอนะฮะเพื่อดูว่าแจ็คพอตนี้พี่แมนจะเอาไปได้เท่าไหร่นะครับมาเลยครับขอสองใบ
สิบกับสิบสอง
สิบกับสิบสองครับสิบครับ แสนห้าครับ สิบสองครับ
อืม
สองหมื่นห้าครับ เพราะงั้นครับ อ่าพี่แมนนะฮะสะสมแจ็คพอตนะฮะเอาไว้ชิงในรอบ ต่อไปนี้นะฮะอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท กติกาในรอบแจ็คพอตซองนั้นของพี่ซองนี้ของใครจะมีทั้งหมดหกซองโดยปรัชนีจะเป็นคนเลือกก่อนไว้เป็นตัวเลือกให้ผู้เล่นได้เลือกกันแต่ผู้เล่นสามารถที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อในตัวปรัชนีและเลือกซองอื่นได้เพราะแต่ละซองจะมีคำใบ้จากทีมงานที่ไม่รู้เลยว่าจริงหรือไม่โดยในหกซองจะมีเงินรางวัลสองซองเงินประกันที่สะสมมาหนึ่งซองของรางวัลหนึ่งซองแจ็คพอตหนึ่งซองและละลายซับหนึ่งซองซึ่งถ้าเลือกเจอซองละลายซับจะได้เงินประกันหารสิบกลับบ้านไป รอบแจ็คพอตครับสนับสนุนโดยไม่เกิดรูปตราไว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 ปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยน
อืม
กติกาในรอบนี้นะครับผม โอ้โหปรัชนีก็ได้เวลานะ ได้เวลาที่จะรู้เท่ารู้ทันนะครับผมกติกาของเราครับหกทั้งหมดหกซองนี้นะฮะก็จะมีตั้งแต่แจ็คพอตนะฮะเงินประกันที่สะสมมานะครับผมหนึ่งหมื่นบาทนะฮะซึ่งถ้าเปิดเจอเงินประกันก็ได้ไปแต่ถ้า อ่าโดนเจอละลายซับนะฮะ ละลายซับก็จะมีอีกไปหนึ่งนะฮะแล้วถ้าเจอละลายซับเนี่ยไอ้เงินประกันที่สะสมมาหนึ่งหมื่นบาท จะกลายเป็นเงินปลอบใจหารสิบไปเหลือ หนึ่งพัน บาท นะฮะ
ว้าว
ได้น้อยกว่าตัวตกรอบแรกนะครับ
อือหือ
แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีของรางวัลกับเงินอีกยิบย่อยอีกสองใบนะฮะจนก็เป็นหกใบพอดีนะฮะหน้าที่ของปรัชนีคือ เลือกซองมานะฮะแล้วก็อ่ารับซองจากทีมงานซึ่งไม่รู้ว่าทีมงานเขียนว่าอะไรนะ แล้วมันไม่น่าเชื่อไปหมดทุกซองด้วย บอกงี้เลยถ้าหาก นะฮะพี่แมนเจอแจ็คพอตก็เอาไปนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าพี่แมนเจอเงินประกันเอาไปเลย หนึ่งหมื่น ถ้าเจอละลายซับก็เหลือ หนึ่งพัน ถ้าหากเจอเงินรางวัลอีกนิดหน่อยนะฮะก็ได้ไปตามนั้นถ้าหากเจอของพี่แมนก็จะได้ ของชิ้นไป หม้อทอดไร้น้ำมันฟิลิปหมื่นสามกว่านะฮะเราจะให้ปรัสนีและเลือกกันแต่ละซองเลยดีกว่านะฮะเริ่มจากในห้างก่อนฮะ ซองไหนดีหกซอง
ฮะ
วินก่อนเลย หนึ่งหนึ่งซองหนึ่งซอง
ให้ผมบอก ให้ผมบอกอ่า
ขอหนึ่งซอง
สามอืม
ซองเบอร์สามครับ
เอาเบอร์หก
เบอร์สองครับ
สองครับ ทีมงานครับมอบซองแต่ละซองให้เขาเลยครับ เอาละต้อง ถามปรัสนีครับ ในห้างครับในซองนั้นเขียนอะไรบ้างพูดให้หมดทุกตัวอักษรครับ
เงินเงินทองทอง มาจองซองนี้สัก
เงินเงินทองทองมาจองซองนี้ พี่โฟครับในนั้นเขียนว่าอะไรครับ
เอามันเป็นกระดาษสีดำมาเอาไปจอยโทษโทษโทษ
เออ
โทษโทษ ตองนี้ดีเลือกแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยบิดเบียน
โอ้โหออกออกออกทรงเว้นเว้นวัดมากเว้นวัดได้แย่มาก
เออไม่บอกได้แย่มากนะครับ
อ๋อโทษทีแข็งแรงไม่มี
โอ้โหเป็นไง
แข็งแรง
ซองที่อ่าเป็นซองที่นะฮะถ้าในชีวิตจริงอย่าหาทำ
ไม่มีโรคภัย
แล้วพี่เปเล่ล่ะได้ซองอะไร
เราอยากให้จริงๆเลือกสองนี้เหอะให้กราบเท้าก็ยอม
อ่าให้กราบเท้าด้วยนะ ดูท่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายพี่แมนครับ สามซองนี้คุณเลือกเชื่อซองไหนหรือคุณจะไม่เชื่อทั้งสามคนเลยสามารถเลือกซองอื่นได้ครับพี่แมนครับตัดสินใจว่าจะเลือกซองไหนดีครับ
โอ้ย พวกกฎปรัชนีกิยาไอ้ตรงนั้นก็เป็นหลายเหลือเกินว่าจะเป็นลายๆซ้ำหรือเปล่านะหรืออาจจะไม่ใช่แจ็คพอตเอาเลือกแบบไม่เชื่อพวก ปรัชนีเลยครับหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
โมมาเวฉีก
ไม่เชื่อ
มาเวฉีกนะฮะ
ไม่เชื่อใคร
มาดูกันเลยนะฮะ
มา แม้มาเวฉีกฉีกมาปุ๊บดึงมาปั๊บละลายซับปุ๊บโอเคเรียบร้อย
เราขอเริ่มต้นจากซอง นี้ดีแล้วแข็งแรงเบียดเบียน ไม่มี อันนี้ อันนี้กันเลยนะฮะ ว่าซองนี้จะเป็นอะไร
เลือกแล้วแข็งแรง
ซองนี้เป็นอะไร ซองนี้มัน หนึ่งหมื่น
อะไรอ่ะ โอ้โห
หนึ่งหมื่นบาทครับ
โหเรื่องสองนี้ดีแล้วแข็ง แรงไม่มี
ซองที่ไม่ได้เลือกบ้างครับ เบอร์สี่ครับ หม้อทอดไปแล้ว หายไปเลยนะฮะ ซองที่ไม่ได้เลือกอีกซองนึงแล้วกัน ซองนี้
อันไหนมาไหนเบอร์ห้า
เงินประกันครับ
ก็เป็นเหมือนกันไปแล้ว
บอกเงินเงินทองทองมาจองซองนี้ แล้วเงินเงินทองทองมันเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเอาแล้ว
เอาเร็ว
เอาแล้ว พี่แมนเลือกเวฉีกไม่เชื่อปรัสนีในขณะที่พี่เปเล่ยังกราบเท้าอยู่เลยให้กราบเท้าก็ยอม
ไม่แตกก็ เอาเร็ว
ที่สำคัญคือผมอ่านตามนี้นะผมอ่านตามนี้นะ
อ่านตามนี้
ตามนี้มันเขียนอย่างนี้จริงๆ
ถึงกับกราบกรานเดียวให้เลือกซองพี่เปเล่แต่พี่แมนไม่เชื่อและเลือกซองฉีกซองที่หนึ่งและซองนี้มันคือ
ออกมาเลย
แจ็คพอตไหม
แจ็คพอต
แจ็คพอต
แจ็คพอตไหม
แจ็คพอต แจ็คพอตมาดิ
เอาอะไรด้วยกันแจ็คพอตไหม แจ็คพอต แจ็คพอตไหม
แจ็คพอตแจ็คพอต
อืม
<laughs>
แล้ว
บอกแล้ว
เดี๋ยวนะ บอกแล้วผมอ่านตามนี้จริงๆตามนี้มันเขียนว่าเราอยากให้จริงๆเรื่องซองนี้เหอะ ให้กราบเท้าก็ยอม
นี่ ให้กราบเท้าเลยนี่ซองนี้แจ็คพอต
เขาอยาก เขาอยากให้แล้วไม่เอา
เพราะฉะนั้นนะครับอ้าวเชิญตรงนี้เชิญตรงกลางครับ
อืม
ครับ
โอ้โห ไม่เลือกเชื่อปรัสนีนะครับเพราะว่าโดนทีมงานตลบซะก่อนทำให้พี่แมนครับได้รับเงินรางวัลกลับบ้านจากวิกฤตจะรุดเวลาไวๆครับ หนึ่งพัน บาทเอง
ครับ
ต้องขอบคุณพี่แมนด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณผู้เล่นทั้งสองท่านที่เหลือด้วยนะครับตรงนู้นนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณปรัสนีนะครับจากรายการ Gameshow Story ทุกเกมโชว์มีเรื่องราวนะครับในห้างวินพี่โฟและพี่เปเล่ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหเจอกันอย่างนี้ได้ทุกเดือนเลยนะครับความสนุกอย่างนี้นะฮะและเงินรางวัลเป็นหลักล้านนะครับผมหนึ่งล้านบาทสูงสุดอย่างนี้นะครับเจอกันได้ที่นี่ที่เดียว Whose Is It อันนี้ของใครซีซั่นสองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีคร
ดีครับ
ับ